เบิ่งเขา ดูเขา ดูเขา ดู ดูน้องชัน ดูสิ น้องชัน ดู นั่น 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 อุ๊ย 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 โอ้ย
พอแล้ว
ดู ดู เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ตาล็อกนะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะไม่ครูตายอีก
เออ ไม่ เขาไม่ให้ ดู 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 นะ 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 ดูสิ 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 โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เฮ้ย มันจะตก เฮ้ย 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 อุ้ย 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 ดู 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 นั่น พอแล้ว เหนื่อย พอ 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 พอแล้ว มันเหนื่อย พอแล้วนะ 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 พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้อง หยุด หยุด พอ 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 อุ้ย เอา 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 อุ้ย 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 โอ้ย อุ้ย เอา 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 โอ้ย เอา เอา เออ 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 เฮ้ย พอแล้ว มันเหนื่อย พอ พอ พอ